สาวไม่ทนถูกแม่หมอคนดังทักอดีตชาติเป็นแม่ลูกกับผัวสุดท้ายฉกไปหน้าตาเฉย วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมรายการโหนกระแสได้เชิญสาวรายหนึ่งมาถ่ายทอดประเด็นอุทาหรณ์สุดเจ็บ ถูกแม่หมอดูทักว่าอดีตชาติแม่หมอเป็นแม่ลูกกับสามีเธอ หากจะให้ดวงดีขึ้นต้องรับเป็นแม่บุญธรรม ก่อนที่ดูไปดูมาแม่หมอดันแย่งสามีเธอไปเป็นของตัวเองหน้าตาเฉย โดยคุณแอมเล่าว่าช่วงโควิดระบาดสามีเราขายน้ำเต้าหู้แต่ขายของไม่ดีก็เลยคิดพาไปดูดวง มีคนแนะนำแม่หมอคนนี้ให้รู้จักบอกว่าเป็นหมอดูที่ได้รับรางวัลระดับโลก น่าเชื่อถือ เฟซบุ๊ก มีคนติดตามเยอะมาก ผู้หญิงคนนี้อายุเกือบเกือบห้าสิบปีเปิดสำนักดูดวงอยู่ที่ทุ่งสง เราพาสามีไปดูดวงที่สำนักเขาคิดค่าครูแล้วแต่เราจะให้เขาดูเรื่องอนาคตทั่วๆไปบอกว่า แม่ของสามีที่ตอนนั้นป่วยติดเตียงอยู่แม่มีผีสิงอยู่เขาไปทำพิธีไล่ผีให้ที่บ้าน บอกว่าแม่จะเสียชีวิตตอนปีหกหกแต่จนถึงตอนนี้ปีหกเจ็ดแล้วแม่ก็ยังมีชีวิตอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเขาระลึกชาติได้ว่าสามีเราเป็นลูกของเขาในชาติที่แล้ว ชาตินี้ต้องมาผูกดวงเป็นแม่ลูกบุญธรรมกันสามีเราก็เชื่อเขาพูดคำสอนอะไรต่างๆที่ไปตรงกับคำสอนแม่ ทำให้สามีเราร้องห่มร้องไห้และนับถือเขาเป็นแม่บุญธรรมเรื่อยมา แม่หมอยังลงทุนเปิดร้านข้าวมันไก่ให้สามีเราขายข้างสำนักเขา ต่อมาก็มาชักชวนให้สามีเราไปทำงานขับรถให้เขา เวลาเขาแจกโรงทานทำบุญ เรากับสามีและลูกจะไปช่วยงานเสมอ มองเขาเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ มาเอะใจในวันลอยกระทงปีที่ผ่านมา เราตื่นมากลางดึก เห็นว่าเขานอนหันหลังแชทคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ เราแย่งมือถือมาเห็นว่าเขาคุยกับแม่หมอ แต่ไม่ทันได้อ่านว่าคุยอะไรกันเขาแย่งมือถือไปลบแชทออกเราโทรไปหาแม่หมอว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แม่หมอยอมรับว่ามีสัมพันธ์ฉันชู้สาวกันจริงๆแต่สามีของตนไปบอกเขาว่าเลิกกับตนแล้ว ทั้งที่ในเฟซบุ๊กก็มีลงว่าไปไหนมาไหนด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกโพสต์ลงโซเชียลตลอดตัวแม่หมอก็ต้องเห็น แล้วแม่หมอยังบอกว่าถ้าผู้ชายไม่มีครอบครัวพี่เอาแน่พี่ก็ถอยมาหลายครั้งแล้ว แต่ผู้ชายไม่ยอมถอยพี่เองก็ทุกข์มาสี่เดือนแล้ว แปลว่าเขาแอบคุยแอบนอกใจเรามานานหลายเดือนโดยที่เราไม่รู้ หลังเหตุการณ์ที่เราจับได้สามีก็มาถามตนว่าขอมีเมียสองคนได้ไหมเราก็บอกว่ามันบ้าไปแล้ว รับไม่ได้แน่นอนแล้วแม่หมอก็ยังมาทักว่าตนกับสามีเป็นคู่กรรมคู่เวรนะไม่ใช่คู่สร้างคู่สม เหมือนปูทางมาให้ตัวเองแย่งสามีของตนขณะที่เจนนานทิพย์บอกว่าการดูดวงไม่ได้ผิดอะไรแต่จะแอบอ้างว่าชาติที่แล้วเป็นอะไรกัน อันนี้มันไม่มีไม่มีมนุษย์คนไหนระลึกชาติได้แล้วยิ่งอ้างว่าเป็นร่างทรงเทพก็ยิ่งไม่จริง เทพมีจริงพรหมมีจริงแต่เทพไม่มายุ่งอะไรกับมนุษย์มนุษย์ทำผิดศีลผิดธรรมอยู่ตลอด เทพจะมาเข้าร่างมันเป็นไปไม่ได้เหตุการณ์ที่จะมาอ้างว่าเป็นแม่ลูกกันมาในชาติที่แล้วแล้วมาเคลมมาแย่งสามีคนอื่น มันไม่เคยเกิดขึ้นในวงการพยากรณ์แต่เชื่อว่ายังมีแบบนี้อีกเยอะที่ไปผูกอดีตชาติ บิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วทำให้คนหลงเชื่อผิดศีลผิดธรรมกันมากมาย ซึ่งเรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังต่างฝ่ายต่างมีความอยากกันทั้งนั้น คุณแอมบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องสามีก็แยกไปไม่ติดต่อมาหาลูกไม่ส่งเสียไม่ส่งเงินมาให้ลูกเลย ทำให้ตอนนี้ตนตัดสินใจฟ้องชู้และหากฟ้องชู้ชนะแล้วจะมาฟ้องสามีต่อเพื่อเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรต่อ